และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงรำบายศรีสู่ขวัญจากบุตรหลานของท่านทางโรงเรียนอนุบาลพิทยาหล่มสัก ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ยิ้มเด้
อนุบาลพิทยาหล่มสัก School. This parade is from my school, and there are teachers and students who from parade. Most group will be young dancers, and further will give offering to the monk and coming up, and the last will be two candles. We will take them to different temples, for example, Bung Yang Temple,
เลยแล้วเลยแล้ว
Thai Song Sakdara Temple, and Si Bun Yun Temple. If you can enjoy the dancers from my school. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหล่มสักทุกท่าน เสียงที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้ เป็นเสียงจากโรงเรียนอนุบาลพิทยาหล่มสัก ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษาขึ้นทุกปี เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีทางพระพุทธศาสนาอันดีงาม โดยมีคณะครูและนักเรียนที่เป็นบุตรหลานของท่านร่วมในขบวน อันประกอบด้วยขบวนนางรำ ปัจจัยสังฆทาน ต้นผ้าป่าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหล่มสักทุกท่าน เสียงที่ท่านกำลังรับฟัง I hope you will enjoy everything. Thank you for your time. See you again next year.
เดี๋ยวเราจะเดินเร็วนะคะ เดินช้าๆรอน้อง